นี่ก็เล่นมา2 part แล้วนะนี่ก็เป็น part ที่3นะครับ ก็อยู่หน้าพี่กระดูกเหมือนเคยฮะ คุณอยู่กับผมคนเดิม otakuislandanimation เลยนะครับผม นะฮะประตูนี้ที่เราไม่ได้เปิด เราได้เจอผีมาแล้วถึง2ตนนะครับ เฮ้ย แมวว่ะ จาก part demo เสียงอะไรวะ คือ part ที่แล้วคือเสียงมันเบามากนะครับผมเลย ไปเร่งเสียงก็เสียงอาจจะดังขึ้นหวัดดีแมว เหยียบแมวก็ไม่ได้ ห้องน้ำมันจะมีอะไรวะ เข้าไปก็ไม่มีอะไรแล้ว ตกใจแมวอีก ทางตรงนี้เราไปกันยังเนี่ย แมวก็เดินตาม ห้องนี้มันห้องที่ ฉันรู้คุณอยู่แถวนี้ คุณไม่มีทางเอาเด็กของฉันไปได้ ไม่มีใครเอาเด็กมึงหรอกไอ้สัส ไม่ใช่โลลิคอน มีห้องน้ำด้วย ห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าไปก็เข้าไป นี่ก็เหล่าบรรดาผู้สร้างเกม ห้องนี้เรายังไม่ได้มาเลยนะเนี่ย มันมีอะไรวะ อันล็อกเรียบร้อย เปิดทิ้งไว้แมวมายืนรอหน้าประตูเลยนะ ฉลาดจริงนะหนู นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้วครับ ฝันร้ายของลินดา โทรศัพท์ที่มองไม่เห็น ตกไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย เป็นรูปคนจับมือครับ ผู้หญิง3คน ที่ผูกคอตาย ใต้โต๊ะมีกุญแจฮะ ผมว่าผมต้องลงไปตรงนั้นแล้วนะฮะ ตรงนี้ มีตู้อยู่ มีประตูด้วย เอาเป็นว่าเรา Object Update ตามปริศนาของรูปภาพ ให้ไปหากุญแจ ซึ่งน่าจะอยู่ที่ชั้นล่างตามรูป ดูวิ่งวน โอเค แมวนำทางเราไปสู่แสงสว่างนะครับ น้องหมูพิกกี้ทิ้งกี้พิกกี้อยู่ไหน อะไรวะ หนูเหรอ โอเค ไปกันต่อเลยแล้วกัน ห้องนี้เราเคยเปิดไหมวะ น่าจะเคยเปิดแล้วมั้ง ห้องพวกนี้เคยเข้ามาหมดแล้วนี่ ใครเขาปิดประตูวะ หรือว่ากูไม่ได้เปิดอยู่แล้ว เฮ้ย ห้องนี้เปิดได้วะ โอ้โห มีทางไปด้วย ไว้ที่หลังแล้วกัน นี่ก็เปิดได้ เปิดทิ้งไว้แล้วกัน ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน นี่เดินมามั่วๆยังจะเจอ เอามาทำไหนวะ เดอะลิง แล้วประตูนี้มันเปิดไม่ได้ไง อ่ะ อัพลง อินสตาแกรม ไหนๆก็ไม่ได้เล่นมุกนี้มานานละ เล่นหน่อยแล้วกัน part แรกนี่เล่นเฮฮาเลย part นี้นี่ไม่ได้เล่นเลยแล้วมันอยู่ตรงไหนวะไอ้ตู้นั่นน่ะ นี่ป่ะ อุ้ย ตกใจ จำได้มีตู้อยู่ แล้วมันมีกุญแจ กุญแจ อยู่สักที่หนึ่ง ผมลืมปลดล็อกอีก โอ้ ตาย มันอยู่ตรงไหนวะ เอ๊ะ ตรงนั้นมีทางขึ้น ใช่เหรอ โอ้ ทางขาดอีก ประตูนี้ก็ต้องใช้กุญแจเปิดที่อยู่ในคอหมู ที่คอหมูไม่ใช่ในคอหมูสิ ประตูนี้ก็ ยังคงเปิดไม่ได้เหมือนเดิม มันอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ไหนวะ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ สรุปมันอยู่ไหนวะเนี่ย ช่างเถอะ หาไม่เจองงไปไหม เปิดไม่ได้เหมือนเดิม อ๋อ นี่ไงที่เรามา หวัดดีพิกกี้ ไม่กลัวใครอีกแล้วล่ะ ตั้งแต่ ชนะผีตัวนั้นมา อะไร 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 วิ่งเร็วอย่างวะ ฮะ ไปไหน ไปไหน มันวิ่งเข้าไปในนี้ครับ หายไปไหนวะ หายไปไหนไม่รู้แหละ ร้อนก็ร้อนปิดพัดลมเล่นนะครับ part ที่แล้ว เปิดพัดลมแล้วเสียงพัดลมมันเข้าไมค์ ห้องนี้เราเคยมาอย่างวะเนี่ย เคยมาแล้วนี่หว่า ห้องนี้ก็มาแล้ว นี่ก็ทางเดิมนี่หว่า มันต้องไปไหนต่อวะเนี่ย งงไปหมดละ กุญแจก็ หาไม่เจอ ห้องส้วมก็ไม่มีอะไร ตรงนั้นก็เคยวิ่งไปแล้ว ผีมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ไอ้มนุษย์คนที่มันสายหน้าเฮฮา คนหนึ่ง ผีหมู ผีสาวผมสลวยผมยาว เหงื่อออกร้อนไม่ได้กลัวหรอก ร้อน ก็กบความกลัวกันไป ไม่มีอะไรอะ คือ ดูรูปถ่ายอีกทีดิ ตรงที่เขาผูกคอตายมีตู้อยู่ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เราลงไปเราก็ยังไม่เจอ จอขาวอยู่ เอ้ย ฟ้าอยู่ก็แสดงว่าผียังไม่มา แล้วมันก็จะมีซาวเล็กๆนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วหลายคนอาจจะไม่ได้ยิน ล็อกเรียบร้อย เราจะได้ไปง่ายๆ ห้องนี้ ตรงนี้เราไปยังวะ ตรงที่เราเจอผีเอ็ดดี้ผีน่ารัก ทางมันไกลมากเลยเนี่ย มาแล้วนี่หว่า ไม่มีอะไรเลยด้วย ก่อนนะ มันไม่มีอะไรเลยวะ ห้องนี้มันมีเสียงดนตรีอะครับ มันมีอะไรวะ ประตูนี้แน่เลย มันต้องมีอะไรบางอย่าง ตู้ตรงไหนวะ ตรงอาจารย์ใหญ่เหรอ แล้วก็รูปที่เราถ่ายมันก็ เราส่องมันก็หายไปแล้วครับ เอ๊ะ วิ่งวนไปวนมาวิ่งงงอย่างเดียวอะ part เนี้ย เย็นนี้ก็รออยู่หน้าห้องน้ำ มีอะไร เข้าดูหน่อยก็ได้ เปิดไม่ได้ว่ะ ไปไหนต่อ ไปไหนแล้ว เร็วๆสิ แมวชักชะ ไม่สนละ ว่ารีบ นี่มันกลับมาที่เดิมนี่หว่า จะกลับมาที่เดิมทำไมวะ ที่เดิมอีกแล้ว พอครับ หลง part นี้หลง ยาวแหละ part เนี้ย ไม่มีอะไรเลย ตรงนั้นก็กลับไปที่เดิม เหนื่อยละลินดา ลินดาเหนื่อยละ เสียงอะไรอีกเนี่ย เหนื่อยซะนานจ้ะ วิ่งต่อ แสงไฟฉายนี่ทำมาสวยมาก ชอบชอบ แต่ว่าปัญหาคือ ต้องไปไหนต่อเนี่ย ร้อนมากเลยเนี่ย ไม่ได้เปิดพัดลมเล่นด้วยเนี่ย เสียงอะไรวะ เหมือนเดินมาตรงนี้แล้วมีเสียงหัวใจเต้นนะครับ ตรงนี้เราเคยมาปะวะ เอาอีกแล้ว อะไรเรา สรุปต้องไปไหนเนี่ย แล้วมันก็หายไปแถวๆนี้อีกแล้ว เราก็ไม่รู้มันหายไปไหน กุญแจแล้วก็ไม่ได้สักที ออกไปแตะขอบฟ้าก่อนแล้วกัน มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละกุญแจ ตรงนี้เปิดไม่ได้ อยู่ที่นี่ป่ะ ไม่มี ไม่มี ชักร้อนและเหนื่อย ตรงนั้นมันไปได้ไหมนะ ต้องไปที่ไหนวะเนี่ยฮะ ชักเหนื่อยแล้วนะ วนกัน หลงทางกันเป็นชั่วโมง สรุปเราก็ยังงงอยู่ ว่าต้องทำอะไร ต้องออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ ก็คงไม่มีหนทาง แล้วฉัน ก็เหนื่อยต่อไป จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ ห้องนี้ไม่เคยเข้า สิ่งที่ข้าต้องอู้ ฮะ เจ้ามันก็แค่ผีน้อยสเลนเดอร์แมน ที่ข้าถ่ายรูปไม่ทัน เซวูลูปา เขาชื่อว่าเซวูลูปาครับ เป็น เอ็ดดี้ผีน่ารัก ตัวหนึ่ง หนูใช่ไหมฮะ หนูใช่ไหม ทำไมตรงนี้ประตูไม่ได้เปิด แถวนี้น่าจะมีหมูอยู่แน่เลย เฮ้ย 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 ตัวเดิมแน่เลย จำหลังและทรงผมได้ กินแกงกะหรี่อร่อยเลย อร่อยไหมล่ะน่ะ ฮะ หันมาดิ วางซะดังเชียว แหม่มีเลอทักทาย เลอทัก รักเธอ เจอสองตัวรวดเลยจ้า แสดงว่าทางนี้เรายังไม่มาใช่ไหมเนี่ย น่าจะมีอะไรอยู่แถวนี้แน่เลย ตรงนี้แหละ มีแน่ๆ เปิดไม่ได้อีก โอ้ ตาย ตาย มาเพื่ออะไร มาเพื่อเก็บของและเจอผี มันต้องมีดิของ ไม่มีจริงเหรอวะของเนี่ย เสียงก็หนวกหูเหลือเกิน แล้วกูมาทำไมวะเนี่ย ฮะ ไร้สาระเป็นที่สุด อนิเมะรีวิวก็ยังไม่ได้รีวิวเลย จะเข้าเดือนใหม่อยู่ละ channel ก็จะครบรอบ2ปี อนิเมะรีวิวก็จะ2ปีเหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีที่ไป จะไปไหนก็ไปไม่ได้ ช่างไร้สาระเสียนี่กระไร พักกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ